ครับ อันนี้ก็เป็นเตาแก๊สนะครับ ไม่ใช่เตาถ่านนะครับ เตาถ่าน <laughs> เป็นเตาแก๊สนะครับ มันไม่เดือดนะครับ เลยต้องเร่งไฟสักนิดหนึ่ง ต่อไปสงสัยจะแก๊สระเบิดแน่นอนเลยครับผมว่า ครับ รอแดกกันตามสบายครับ อาจจะได้เผาคืนนี้เลยก็ได้ครับ แก๊สระเบิด ดูกันนะครับ ว่ามันจะเดือดไหมเนี่ย โอเคครับ เริ่มปุดๆแล้วนะครับ หลังจากที่เราเร่ง แม่งแก๊ส อันนี้แก๊สนะครับเนี่ยไม่ใช่เตาถ่านเป็นเตาฟืนนะครับ แก๊สครับ
ความทุเรศโอ้
อันนี้เชฟบัตรกระทะดำนะครับ
ตายตาย
จัดการให้กินนะครับวันนี้ เอาตามสภาพเลยครับ ครับ หลังจากที่ ไปแดกมาเมื่อเช้านี่6 โมงเช้าเลยครับ เขาเปิดกัน6 ทุ่มนะครับ แต่ก็กลับมา6 โมงเช้า ต้องกลับ มาโซมซานมากินมาม่าที่บ้านนะครับ เอาครับ วันนี้เรามาใส่ปลากันก่อนนะครับ หลังจากท่านน้ำเดือดพลั่นๆเลยครับ นะใส่หมดนั่นแหละ กินได้ก็กินนะครับ กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินนะครับเนี่ย โอ้แก๊สมันจะระเบิดหรือเปล่าวะเนี่ย
ไฟคน
รู้สึกว่ามันจะรุนแรงเหลือเกิน เตาฟืนและเตาแก๊สกันแน่วะเนี่ย เตรียมตัวหลบนะครับเนี่ย อาจจะระเบิดได้นะครับ อย่าทำตามนะครับ เต็มหม้อเลยนะครับ พริกแกงเรายังไม่ได้ใส่นะครับ เราปรุงทีหลังนะครับ ตอนนี้
จะระเบิด ไฟแรงไฟแรง
ถ้าระเบิดก็ตัวใครตัวมันนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้จะเป็นต้มปลาหรือว่าจะเป็นปลาระเบิดนะครับ เผลอแป๊บเดียว ยาฆ่าเชื้อเราก็จะหมดอีกแล้วนะครับ อย่าหันหน้าไปทางนู้นนะครับเสีย หันหน้ามาทางนี้ครับ มันใกล้จะหมดแล้ว มึงเตรียมตัวเดินได้ไหมเกม
ฮะ
เดินได้ไหมเนี่ย
อยู่ใกล้
อ๋ออยู่ใกล้ใช่ไหม ต้องถามเสียเขาก่อนนะครับว่าเขาจะ ไปตี 5อีกหรือว่าจะไป6 โมงเช้าอีกหรือว่าจะกินยาดองต่อแล้วครับวันนี้ ครับเริ่มเศร้าแล้วครับ อยากได้ยินฟังเพลงเปิดเพลงเริ่มเศร้าแล้วครับ เศร้านี่ต้องกลับ6 โมงเช้าเท่านั้นใช่ไหม ถึงจะอยู่รอด
กับเที่ยงแม่งเลย
กลับเที่ยงแห้งเลย ครับอันนี้ครับ โรงแรมก็ไม่ไปนะครับ ป้ออย่างเดียวนะเขาเรียก ไก่เขาเรียกไก่ชนเลยวะเนี่ยชนแบบไหนเนี่ย
หนวดแบบนี้แค่
<laughs> โรงแรมก็ไม่ไปนะครับอาศัย ซุกหัวอยู่อย่างเดียวนะครับ เอาหัวซุกนมก็พอใจแล้วนะครับ เอาจะระเบิดหรือเปล่าวะดิ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะได้กินหรือเปล่าจะอร่อยไม่อร่อยก็ว่ากันครับ
เห็นซื้อแต่ฝามา
อันนี้แหละฝาดีที่สุดแล้วครับดิ <laughs> เป็นฝาที่ใช้ได้เลยครับ ทนทานนะครับทั้งทอดทั้งเป็นฝาทั้งต้มทั้งแกงได้ทุกอย่างนะฝาเนี่ย เห็นมีมดแดงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ สงสัยเราจะต้องจับต้มใส่ ให้นั่นแล้วล่ะครับ เพิ่มความเปรี้ยวนะครับเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับเนี่ย จับเลยดีไหมนี่ฮะ มดแดงครับ มันมาจากไหน โอ้เดือดเหมือนกันครับ เดือดนะครับตอนนี้รอปลาสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงเครื่องพวกนี้ลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ กินกันแบบ ป่าๆเลยนะครับเถื่อนๆอยู่ในเมืองนะครับแต่ไม่สามารถ ไปหาซื้ออะไรได้เพราะว่า ไม่มีครับเมียทิ้งครับ เสียเขาเมียทิ้ง ไปยึด จานกับชามมาได้ประมาณ 2-3 ใบนะ ยังดีนะที่ได้หม้อมาต้มปลาเนาะ แต่หม้อเล็ก ไม่สามารถยื้อแย่งมาได้นะครับ ได้หม้อใหญ่มา อะไรนะจะหาหม้อใหม่ จะหาให้มันใหญ่กว่านี้หรือว่าจะหาให้มันเล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้
หามันเล็กกว่านี้นะ
ดูมาบอกขาด
ฮะ โอเคครับผม โอ้ก็จะหาหม้อใหม่ครับ หม้อนี้มันใหญ่เกินครับว่า จะหาหม้อเล็กกว่านี้ เผ็ด โอเคครับเอามาเติมอีกแล้วนะครับเป็น2แบนแล้วนะครับ กินกันแบบประหยัดประหยัดนะครับ ทุกวันนี้มันงานการมัน ไม่ได้เยอะแยะครับ นะเติมเข้าไปอีกนิดหน่อย <laughs> เติมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับมันจะได้แบบเค็มๆหน่อย โอเคนะเราจะใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับตอนนี้ สุกแล้วครับสุกแล้ว เพิ่มรสชาติสีแดงเข้าไปก็ โอเคนะครับ ผมคิดว่าน่ากินได้ แต่ไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวให้เชฟใหญ่ชิมดูก่อนนะครับไม่รู้จะขาดอะไรครับ อ้าว แสดงว่ารสชาติดี
แต่พอคิดรถมดยังห่อ 20 บาท
โอ้โหยังครับ
ไม่ใส่หมดยัง
ยังครับ
พอแล้ว
เดี๋ยวเอาผงนัวใส่อีกนะครับเขาบอกว่าขาดผงชูรสนะครับ
ใส่ นี่ใส่มาขึ้น
ใส่เยอะก็ อร่อยเยอะครับใส่น้อยก็อร่อยน้อย
เปรี้ยว
ฮะ
กันน้ำปลากันเปรี้ยว
ขาดน้ำปลา
เปรี้ยว
น้ำปลาอยู่ไหนวะ น้ำปลาหยอดเข้าไปนะครับ ขาดเยอะไหมน้ำปลา เยอะไหม อ๋อกูใส่เข้าไปครึ่งขวดแล้วเนี่ย ขวดหนึ่งเหลืออยู่ประมาณเกือบหมดแล้ว ขวดเล็กนะ
พอแล้วเดี๋ยวมันก่อนที่มันจะระเบิด
ปิดเถอะสุกแล้ว ขาดอะไรก็เติมขึ้นนั่นเนี่ย
เอาเรียบร้อย
เดี๋ยวรอใบหอม แล้วก็ผักชีมาโรยนะครับ
นี่ไง
ก็กินได้แล้ว
นี่ใส่
เอายังไม่ได้เอาไปล้างเลยเนี่ย นี่ครับ <coughs> ใส่เข้าไปแล้วครับ ความหอมนะครับเริ่มมาแล้วครับ ชิมก่อนนะครับ โอ้ มันยิ่งกว่า ภัตตาคารตัวดิ มาไม่เชื่อชิมดู
ชิมไม่
เอาจริงๆ
อร่อยอยู่
ไอ้เกมมือชิมดิ ขาดอะไร กูว่ามันยิ่งกว่าภัตตาคารนะมึง
พูดเลยครับต้มตั้ง10
เออนั่นแหละ ให้กันชิมก่อนนะครับ โอเคไหมเกม โอเคนะ เอามึง5 ดาวหรือมึงให้กี่ดาวอะ เอาเต็ม5 ดาวเลยใช่ไหมโอเคครับ สรุปว่า
5 ดาวเสร็จเมา
<laughs> ต้มปลาเรากินได้นะครับคือชิมแล้วนะชิมทุกคน โอเคครับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ